โค้งสุดท้ายแล้วกับเงินรางวัลมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทที่เราจะมาแจกให้กับคนดูที่มาร่วมกิจกรรมนี้ล่าเงินรางวัลจากแอป Lemon กับผม Art Satthawut นั่นเองปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมของผมมากกว่า สามร้อย ท่านแต่มีผู้ยืนยันสิทธิ์ที่ถูกต้องเพียงแค่ ห้าสิบ ท่านเท่านั้นเองโดยกิจกรรมนี้เราจะได้เงินรางวัลตามอันดับที่เราจบไปที่ขึ้นตามนี้เลยครับย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อนเราอยู่อันดับที่ หมื่น กว่าเลยด้วยซ้ำแต่ปัจจุบันด้วยการร่วมแรงร่วมใจจากคนดูที่น่ารักของผมและตัวผมเองตอนนี้เราทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่ ห้าสิบหก มี หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าแต้มเลยครับเงินรางวัลรวมของเรานั่นคือ สองพันห้าร้อย บาทและไม่มีใครกล้าทำแบบผมแน่นอนเพราะผมจะแบ่งเงินรางวัล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะจบอันดับไหนก็ตามตอนนี้เงิน prize ของเราอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะถึงแม้เงินรางวัลที่เราหารเฉลี่ยออกมาอาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะตกหลักหน่วยหลักบาทหลักสิบแต่ผมเชื่อเลยว่าหลายท่านคงจะดีใจไม่น้อยที่ได้เงินรางวัลในครั้งนี้เพราะว่าเกิดจากการรวมแรงรวมใจของพวกเราครับด้วยผมจะแบ่งให้กับผู้ชมที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราและยืนยันสิทธิ์ถูกต้องซึ่งการยืนยันสิทธิ์ที่ถูกต้องจะต้องมีข้อความแบบนี้และไม่ต้องห่วงเลยเพราะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้เก็บไว้ครับเราจะนำเป็นทุนไปจัดกิจกรรมอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นวงล้อ ห้าสิบ บาทสุ่มสองผู้โชคดีรางวัลละ ห้าสิบ wallet ที่เราจะแจกกันทุกๆคลิปเลยหรือจะเป็นอั่งเปาที่เราแจกกันทุกคลิปเช่นเดียวกันเลยครับเหลืออีกแค่สองวันเท่านั้นกิจกรรมนี้ก็จะจบลงตอนนี้เรามีเงินรางวัล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทหากใครที่อยากมาร่วมตี้ไปด้วยกันเงินรางวัลแบ่งออกมาอาจจะไม่ได้เยอะมากครับแต่เชื่อเถอะว่าหลายคนมีความสุขและ happy เพราะกิจกรรมนี้มันต้องเชิญเพื่อนบางท่านไม่เก่งเชิญเพื่อนวันนี้ผมอาสามารวบรวมพลังในการไปล่าเงินรางวัลกันผมทำทั้งหมดนี้เพื่อคนดูที่น่ารักของผมครับใครอยากร่วมกิจกรรมง่ายๆไปดู
อย่าพลาดใครดูคลิปนี้หากทำตามคุณจะได้รับเงิน wallet ฟรีทุกคนอย่างแน่นอนย้ำเลยว่าได้ทุกคนนะดูให้จบผมรับประกันให้เลยครับอยากรู้ไหมต้องทำอย่างไรไปดู
ใครเห็นคลิปนี้โชคดีมากครับเพราะผมกำลังจะพาทุกคนคนดูเนี่ยไปร่วมล่ากิจกรรมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทจากกิจกรรมของเรมอนเอกแบบนี้แหละครับผมโดยจะต้องติด หมื่น อันดับนะครับถึงจะได้รับเงินรางวัลและรางวัลที่หนึ่งคือ ห้าหมื่น บาทแต่ถ้าคุณไปลุยเดี่ยวคุณอาจจะไม่ติด หมื่น อันดับก็ได้นะครับซึ่งมันจะไปต้องเชิญเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนมาช่วยการเก็บดอกไม้ไฟนั่นเองนะผมเลยจะตั้งแก๊งล่าเงินรางวัลขึ้นมาโดยหากใครที่มาช่วยผมกดลิงก์นะครับผมจะแบ่งเงินรางวัล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกคนคืนกลับไปแบบเท่าๆกันเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากจะร่วมล่าเงินรางวัลไปกับผมนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันง่ายๆครับมาเข้าไปที่บ้านเขียวไลน์ที่ผมจะขึ้นบนนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยให้ add นะครับตามนี้เลย หกเจ็ดสี่ เอ็ม เอช เอ เอช คิว อ่าแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นกด search ไปได้เลยฮะและเรากดกดเพิ่มเพื่อนไปหลังจากนั้นนะให้กดคำว่าแชทครับอ่าสวัสดีหากคุณต้องการเข้าร่วมทีมล่าเงินรางวัลเลมอนเอกนะฮะกับอาร์ตให้พิมพ์คำว่าเข้าร่วมนะแล้วก็มีรายละเอียดบอกคือถ้ารางวัลสมมตินะอาจจะแบบเบอร์เวอร์แล้วเราได้ ห้าหมื่น ผมก็จะแบ่ง สองหมื่นห้าพัน บาทมาแบ่งนะครับคืนให้กับท่านผู้ชมไปแบบเท่าๆกันทุกคนเลยส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะนำไปจัดกิจกรรมแจกอื่นๆอีกนั่นแหละนะครับถ้าหากใครเนี่ยอยากจะเข้าร่วมกับผมนะติดหนึ่งหมื่นอันดับเนี่ยมันจะต้องเชิญเพื่อนอย่างน้อย สิบ ยี่สิบ คนเลยนะเพราะฉะนั้นหากใครคิดว่าตัวเองทำไม่ได้มาร่วมพลังกันครับนี่ให้กดคำว่าเข้าร่วมแล้วกดไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้อ่ ให้เราอ่านกติกานะ อย่างแรกครับกดลิงก์นะครับคำเชิญของผมนะ ให้ขึ้นเป็นที่มันขึ้นว่า Art Satthawut เดี๋ยวผมขึ้นแบบหน้าจอแบบนี้ให้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้กด capture แล้วส่งหลักฐานแล้วก็รอรับเงินรางวัลได้เลย และง่ายๆเดี๋ยวผมทำให้ดูกดลิงก์เข้าไปแบบนี้ฮะ หากใครยังไม่ได้ดาวน์โหลด Lemon แอท ให้ไปดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นมันจะขึ้นต้องขึ้นแบบนี้นะอ่าต้องขึ้นแบบอาร์ตเสร็จแบบนี้นะ แล้วก็กดแคปหน้านี้ไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นกดเปิด Lemon แอท แบบนี้อ่ากดไปได้เลย เมื่อกดไปเรียบร้อยนะฮะเขาจะมีอย่างนี้นะครับอ่ะให้เรากดเข้าร่วมเลย เมื่อเรากดเข้าร่วมนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ กดเข้าใจแล้วนั่นเองนะทำแค่นี้ท่านผู้ชมก็ได้เป็นทีมเดียวกับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยกติกาต่อไปง่ายๆนะครับ ทุกๆวันนะ เราจะสามารถมาช่วยนะครับเช็คอินนั่นเองนะ โดยผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เช็คอินไว้ให้นะครับในทุกๆวันเลยท่านผู้ชมสามารถมาช่วยผมนะครับในการเพิ่มดอกไม้ไฟ และวันนี้เนี่ยเราเริ่มช้ากว่าคนอื่นเขา แต่บอกแล้วนะ ผมอยากจะทำกิจกรรมนี้ เพราะเราอยากให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมจริงๆนะครับ ผมไม่ได้จะเอาคนเดียว เราจะต้องได้ไปด้วยกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ทั้งหมดไม่ว่าจะได้เท่าไหร่ผมจะแบ่งเท่าเท่ากันคืนให้กับท่านผู้ชมไป แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเอาไปจัดกิจกรรมอื่นอีกมากมาย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้หากใครเห็นโอกาสดีๆแบบนี้นะครับอย่าพลาดนะ อันนี้คือบอกก่อนว่าเราแจกจริงๆ เราจัดให้จริงๆนะครับ รีบกดเข้าไลน์แล้วก็ทำแบบนี้จะได้เข้าร่วมไปด้วยกันนะครับผม เพราะกิจกรรมนี้ผมตั้งใจทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะฮะอ่าจริงๆเนี่ยผมอะแค่ทำคลิปเชิญเพื่อนธรรมดาให้ทุกคนมาใส่โค้ดผมก็ได้แต่รอบนี้คือให้ทุกคนจริงๆนะครับ แล้วหากใครที่สมมติว่าดาวน์โหลดยังไม่เคยดาวน์โหลด Lemon แอท นะครับแต่กดลิงก์เข้ามาอย่างเงี้ยเปิดเข้ามาแล้วมันไม่เด้ง Lemon แอท ต้องไปอัปเดตหรือต้องไปดาวน์โหลดใหม่เนี่ยแนะนำให้ดาวน์โหลดไว้ก่อน หรือว่าพอดาวน์โหลดเสร็จค่อยมากดลิงก์แล้วก็กดเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับหลังจากนั้นกดแคปไว้ได้เลย แล้วก็ส่งมาที่บ้านเขียวนะฮะได้เลยจะมีรูปนี้กับรูปที่กดยืนยันสำเร็จนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครอยากร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ รอติดตาม
อย่ามัวลังเลกันนะ เพราะกิจกรรมนี้ใครทำร่วมกับผมได้กันทุกคนแน่นอนครับ แต่อย่าลืมมายืนยันสิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎด้วยนะ และใช่ครับในคลิปนี้เรามีแจกอั่งเปา wallet ฟรีท้ายคลิปวิดีโอนี้กันด้วย
โดยผมจะสร้างลิงก์อั่งเปาและนำไปไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ใต้คลิป หลังจากคลิปนี้ลงไปแล้ว สามสิบแปด นาทีนะครับ คลิปนี้จะลงเวลา ห้าโมงเย็นหรือ สิบเจ็ดนาฬิกานะ
อาจจะไม่ใช่เงินจำนวนเยอะมาก แต่อย่างที่บอกไปช่วยกันสนับสนุนผมเยอะๆ ผมจะนำรายได้มาแจกให้กับท่านผู้ชมอีกมากมายเลยแหละครับ รวมถึงเงินรางวัลอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในคลิป ถ้าผมได้มาเยอะเนี่ยแน่นอนเราแจกให้หมดเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วบอกด้วยว่ากิจกรรมนี้ดีหรือเปล่า เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ